ครับสวัสดีครับก็พบกับผมเลยนะครับ FC DON KUNG ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำประตูมังกรนะครับอ่าอันนี้ไม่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 ต้องใช้มดนะครับ ใช้ได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าพร้อมแล้วทำมาเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มี Ender Portal นะครับ แล้วก็ Eye of Ender นะครับอ่าอันดับเนี้ยวางนี่นะครับ Ender Portal ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ วางที่สามนะครับสามสามสามนะครับ สามคูณสามนะครับ อ่า แบบหนึ่งนะครับ โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับ ไหนวะ ครับจะได้รูปร่างแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ สามคูณสามนะครับแล้วก็สำคัญก็คือตา Eye of Ender นะครับวางนี่นะครับ แบบหนึ่งแบบนึงนะครับนี่นะครับนี่นะครับ นี่ ให้ตาสีขาวๆเนี่ยจุดเนี่ยมันให้มันหันไปอยู่ทางให้มันคู่กับทางนี้นะครับ แล้วก็ อาตานี้อันนี้ก็หันคู่กับอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้มาคู่กับอันนี้อันนี้แล้วก็มาคู่กับอันนี้นะครับ อ่าอย่างนี้ไม่ยากนะครับถ้าเข้าใจนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ อ่า นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับหันมาแบบนี้นะครับ อ่า อ่า โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ทำใหม่ แป๊บเดียวนะครับ สักครู่นะครับรอสักครู่แป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ อ่า นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับจุดสีขาวๆเนี่ยครับให้มันคู่กับทางนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ให้มันคู่กับอันนี้นะครับ นี่นะครับเห็นหรือยังครับมันคู่กันนะครับนี่ก็คู่กับอันนี้นะครับ ก็ต่อไปก็ทางนี้นะครับ อ่านี่ไม่ต้องใช้มดนะครับใช้ได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้ได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แอปเดินครับ สักครู่นะครับ ครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอีกอันเดียวนะครับเหลืออีกอันเดียว นะครับไม่ได้ ยากเหมือนกันครับต้องใช้สมาธินะครับ ต้องกะให้ถูกนะครับต้องอยู่ด้านไหนนะครับ อ่านะครับ อยากทำพี่อะไรนะครับอ่าได้เลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับให้มันอยู่ตาหันไปทางเดียวกันนะครับ ตานี่นะครับ ตานี่นะครับหันไปทางนี้นะครับนี่นี่คู่กันแล้วก็นี่ก็คู่กันในนี้นะครับ อ่านี่นะครับก็ ก็พร้อมเข้าไปเลยนะครับ ทุนะครับก็เข้ามาเลยนะครับอ่าลองนี่น้องมาไม่ต้องใช้มดนะครับก็มี Enderman มี Dragon นะครับมังกรนะครับอ่า ทุบแม่งเลยนะครับ อ่านี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้า ก็ ผมทำอะไรติดตามด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ